ฮะอะไรนะ พยานปากเอกของไอ้ปากดนะครับเป็นไอ้ลาย นะ พยานปากเอก ของไอ้ปากดเป็นพยาน เป็นลาย มาครับพี่ครับมาครับ สนุกเลยครับงานนี้ครับ เมื่อสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติเป็นเพียงแค่อาชญานิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปนะครับเพื่ออรรถรส นะครับในการรับชมรับฟังทุกท่านครับ วันนี้พี่ครับมือฝาอีดำนะครับคือไอ้ปลากดนะครับ นะ แมงดาตัวผู้นะครับนะได้ไปศาลไข่ฟง นะในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาพิมพ์ชื่อคนที่3กับผม ไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นในสี่ครับ งานนี้ครับสนุกครับเมื่อไอไลน์นะครับไปเป็นพยานให้กับไอปากด นะครับแล้วขาหมู นะครับไปเป็นพยานกับกุมารแคะโอ้โหงานนี้พี่น้องเอ้ย สนุกแน่นอน นะครับสนุกแน่นอนบันเทิงใจแน่นอน นะครับวันนี้น่าคงจะเป็นนัดคุ้มครองสิทธิ์เหมือนกันนะว่าจะนัดสืบพยานกันวันไหนยังไง อะไรยังไงทุกคนนะครับนะ สนุกแน่นอนครับวันนี้ นะครับ นะเห็นไอ้ลายไปโผล่นะครับอยู่ในช่องของไอ้กดนะครับนะเห็นลายโผล่แล้วงี้เด็กเกิบก็เสียใจสิใช่ปะ นะครับปรากฏมึงทำงี้เด็กเกิบก็เสียใจดิมึงไปเอาไอ้ลายเป็นพยานโธ่เอ้ย นะครับพาปรากฏดู ไอ้เกิบมันก็ร้องห่มร้องไห้ทำไงอ่ะมึงนี่แม่งคบได้ทุกคน นะครับ คบได้ทุกคนจริงๆนะครับ วันนี้ครับดุเดือดทั้งสองศาลครับนะตั้งแต่ศาลที่มุกดาหารกับศาลที่ร้อยเอ็ดวันนี้ครับดุเดือดครับนะ อีกฝั่งหนึ่งไอ้ไหลโดนอีกฝั่งหนึ่งนะครับมือฝ่าอีดำโดนงานนี้โอ้โห นะครับนะ เป็นวันที่หลายคนนะครับนี่ นะครับ เฝ้ารอคอยนะครับ แต่งานนี้ผมฟันธงเลยฟันธงเดียว นะผมฟันธงเลยนะครับว่า ไอ้กดไม่รอด แมงดากดไม่รอด นะครับแมงดากดไม่รอด นะครับ ผมบอกเลยว่าแมงดากดไม่รอดนะครับนะ สนุกแล้วครับเมื่อไอ้ลายเป็นพยานให้กับไอ้กด นะไอ้ขาหมูไอ้อ้วนนะครับเป็นพยานให้กับมันแคะงานนี้นะมึงเอ้ย สนุกละมึงนะครับวันสืบพยานผมต้องไปนะครับนะ สืบพยานเพราะว่าไอ้อ้วนมันก็ต้องไปอ่ะ นะครับเพราะว่ามันเป็นพยานให้กับกุมารแคะนะ ในวันนั้นนะก็เป็นพยานให้กับกุมารแคะก็ต้องไป FC ครับ สนุกแน่นอนครับพี่น้องเอ้ยสนุกแน่นอนครับ นะครับร้อยเอ็ดแค่ปากซอยนะครับนะ ครับ ร้อยเอ็ดแค่ปากซอย FC ครับการนี้ครับบันเทิงเริงใจครับคดีนี้ผมมองว่าแพ้นะครับ อย่าไกล่เกลี่ยล่ะอย่าไกล่เกลี่ย นะครับขอร้องเอาเวลาไปนี่เอาเวลาไปไกล่เกลี่ยใช่ไหม ใช่ <coughs> ปะ ที่เอาเวลาไปนี่คือเอาเวลาไปไกล่เกลี่ยใช่ไหม ไม่ได้ มึงจะเอาเวลาไปไกล่เกลี่ยไม่ได้มึงต้องสู้ นะครับมึงต้องสู้ นะครับ นะ มึงต้องสู้ นะครับไม่สู้ไม่ได้ นะครับมึงต้องสู้ ไม่สู้มึง สู้มึงก็แพ้ไม่สู้มึงก็แพ้ มีอยู่ทางเดียวกูเคยแนะนำไปแล้วเมื่อวานนี้ให้มึงนำขันห้า ไปขอขมากุมารแคะกุมารโคง นะครับแล้วให้กุมารแคะน่ะเสยหน้าทีนึงแล้วก็เอาเงินไว้100,000วางไว้100,000แล้วก็กลับบ้าน นะครับจบ นะอันนี้จบสวย นะครับ พยานกุมารแคะไม่ธรรมดานะครับ บอกไว้ให้นะครับ นะครับ ตัวตึงแห่งเมืองนนทบุรีนะครับนะพยานกุมารแคะนี่ไม่ธรรมดานะครับนะขึ้นลงขึ้นศาลเชี่ยวชาญเหมือนกันใน FC ครับนะ ขึ้นลงขึ้นศาลบ่อยนะครับนะไม่ต้องกลัวเชี่ยวชาญ นะครับเทคนิคไอ้พวกนี้เราพอที่จะมองออกที่เอาไอ้ลายไปเพื่ออะไรเนี่ย นะครับเอาไอ้ลายไปเพื่อไปชี้นะครับว่ามีคดีเก่า เพื่อเอาไอ้ลายอีกไม่ว่า เอาอีกคางคกเข้าไปอีกงานนี้ FC เอ้ยมันนะมึง นะครับ นะเพราะว่าศาลที่นี่มันเอาคางคกมาแต่ว่าศาลเขาตัดทิ้งนะครับเพราะว่าจู่โจมพยานน่ะ จริงไหมครับจู่โจมพยานน่ะจริงไหม FC มันโถ ยาอ่อนนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากคิดพิจารณาด้วยนะครับฝากให้คิดพิจารณาด้วยนะครับนะ วันนี้ก็ฝากคิดพิจารณา ก็รอติดตามชมครับ ว่าไอ้กฎแมงดาตัวนี้นะครับจะ ยอมขอโทษไหม นะครับหรือว่าจะอะไรยังไงต่อไป นะครับ แต่มีแว่วๆมาว่าจะไกล่เกลี่ย ก็บอกแล้วจะไกล่เกลี่ย100,000จบแล้วก็กราบตีนซะกราบตีนกุมารแคะซะ ว่าที่หลังผมจะไม่พูดอีกผมจะไม่นั่นอีก นะครับไม่กล้าพูดถึงกุมารแคะเลยนะที่ผมดูเนี่ย ตอนนี้ไม่กล้าพูดเลย นะครับ ไม่กล้าพูดถึงกุมารแคะเลยไม่กล้าปากหมาเหมือนตอนแรก ยังกล้าปากหมาอยู่ตอนนี้ไม่กล้าปากหมาแล้วสิครับ นะ ตอนแรกนี่นะหูยปากแจ๋วจัดโอ้โหตัวตึง นะครับตัวตึง นะครับตัวตึงแห่ง นั้นเลย นะตอนแรกตัวตึง ตอนนี้เริ่มไม่ตึงแล้วนะครับ นะครับตอนนั้นตัวตึงตอนนี้เริ่มไม่ตึงแล้วเริ่มกลัวแล้ว นะครับคิดจะด่าเขาก็ต้องรับผิดชอบกับคำด่าให้ได้นะครับไปเอาเสียงเขามาเปิดอย่าคิดว่ามันทำได้ มันทำไม่ได้อย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำ <coughs> เข้าใจปะ อย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำมันทำไม่ได้ เที่ยวไปด่าเขาเที่ยวไปว่าเขาเที่ยวไปที่เขามัน เอาเสียงเขามาเปิดอย่าไปหาทำนะสิครับนะ เอาเสียงมาเปิดได้ถ้าเราไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเอาเสียงไปเปิดได้ครับ แต่ถ้าเราเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้นะครับนะไปด่าเอาเสียงมาเปิดแล้วไปด่าเขาเงี้ยไม่ได้เข้าข้อนะ ครับเข้าข้อนะอย่าไปทำนะพี่ครับนะ การที่เอาเสียงเขาไปเปิดแล้วไปด่าไปว่าเนี่ยให้เขาเสียหายนี่อย่าไปทำนะครับ อย่าไปเฮ็ดอย่าไปทำนะครับทุกท่าน นะครับ มันไม่ได้นะพี่ครับมันไม่ได้ นะครับ นะมันไม่ได้ทุกคน เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ นะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นนะครับก็ต้องตามสนองอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องไปสนใจสิครับนะกรรมใดใครก่อกรรมนั้นต้องตามสนองคือคนมันทำผิดมันก็ต้องรับผิด กับสิ่งที่ตัวเองต้องกระทำต่อไปนะครับไม่ว่าจะช้าหรือจะเร็ว วันนี้ครับวันที่มาถึง นะครับก็มาถึงแล้วนะครับแต่ก็เห็นพยานแล้วแหละเห็นพยานแล้วแหละรู้แล้วครับว่ามันจะสู้แนวไหนรู้แล้วแหละผมเชื่อว่าร้อยเอ็ดน่าจะดูอยู่ นะว่ามันจะสู้ยังไงเรามองในการที่เอา นะครับเอาไอ้ลายเนี่ยมาเป็นพยานนี้เรามองเกมออกเลยครับว่ามันจะไปแผนไหน เราก็น่าจะมองออกนะครับนะทุกคนก็น่าจะมองออกเหมือนกัน นะครับแต่ผมบอกเลยว่างานนี้คดีนี้ครับ ยาก จริงๆยากครับ นะ ไอซีครับติดตามต่อไปครับงานนี้ครับสนุกแน่นอนครับเมื่อกุมารแคะ มีพยานปากเอกคือไอ้อ้วนนะครับนะ งานนี้ทุกคนนะครับสนุกแน่นอนทุกคนไม่ต้องสนใจอะไรที่ครับนะ ว่ากันต่อไปสู้กันต่อไปนะครับ ปราบแมงดากันได้ทีครับนะโอเคครับนิทานครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเนาะ